เอาละครับทุกคน วันนี้ผมมาอยู่ในแมป Scary shawarma นะ เออ เห็นเขาเล่นกัน สนุกมากนะ เป็นแนวสยองขวัญที่แบบให้เราขายของอะตอนคืนรับบทเป็นพนักงาน ใช่แล้วครับ วันนี้ผมมาเล่นโหมดเรื่องราว เออ เล่นคนเดียวด้วยไง เออ เล่นคนเดียว ถ้าผมเล่นโหมด Infinity มันน่าจะนานเกินไป เลยขอเล่นโหมดเรื่องราวก่อนนะ คลิปหน้าผมอาจจะมาเล่นโหมด Infinity ให้คนดูนะ ผมแล้วก็เข้าไปในเกมกันเลยครับ มา ตอนเราเข้าเกมมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็แบบเราขายของไงอยู่ข้างถนนแบบมืดๆ อากาศวังเวงนี่แหละ เออ น่าขนลุกนะ เออ ผมก็เดินเข้าร้านไปเลยตอนนี้ โอเค นี่ มันจะมีประตูแล้วก็เปิดเข้ามาเพิ่มอ่า หลังบ้านเรา เอ้ยไม่ใช่ นี่ร้านเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ อย่างแรกก็ให้เราไปเอออะไร ไปเปิดเตาปิ้งย่างนะมันบอก ไปเปิดเตาปิ้งย่าง แล้วมันก็จะมีกฎนะ มีกฎแบบพิเศษแล้วก็แบบธรรมดานะ เออ แบบเล่นก็เล่นไม่ได้ยากขนาดนั้นแหละ นี่ครับ แล้วมันจะมีกฎปกติครับ กฎนี้กฎ basic ครับทำได้แล้วครับก็คือว่าถ้ามีลูกค้าปกติเดินเข้ามาซื้อร้านแล้วครับ ให้เราบริการเขาแต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่ปกติ ให้ปิดหน้าต่างไปเลยครับ เออ แล้วก็จะมีกฎอีกอันหนึ่ง ติดอยู่ทางนี้ ก็คือว่าดูว่ากฎอันนี้มันจะยาวมากครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปในเกมแล้วกันครับ ว่ามันเล่นยังไง เออ นี่ ก็ประมาณนี้เลย มาจบจากการอ่านกฎนั้นไปแล้วนะ ก็มีลูกค้ามาซื้อแล้ว คนนี้มึงเต้นมาเลยว่ะ เฮ้ย มึงปกติไหมวะเนี่ย ไหนขอเช็คกล้องสักหน่อยซิว่าปกติไหม ก็คือว่าถ้ามีคนแบบเต้นมาแบบนี้ก็คือเราต้องดูกล้องนะ เผื่อแบบเขามีอะไรเกาะหลังมา เออ เราไม่รู้ไง เผื่อมีอะไรเกาะหลังเขามา เออ นี่ คนนี้ผมก็ว่ามันปกติไม่มีอะไร แค่เขาเต้นเฉยๆ ก็ทำการจัดให้เขาเลยนี่ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ชาวบาชาวมาอะไรของมันนี่แหละ เออ นี่ทำใส่เครื่องปรุงไป เออ มันจะเป็นชีสแล้วก็เป็นซอสนะ เออ นี่ดูน่าอร่อยเหมือนกัน แล้วก็ไก่นั่นนี่ สูตรเด็ดจากทางร้านนะครับคุณลูกค้า เออ นี่โหนานจังวะ อืม ตัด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 ไปเลย โอเค ตัดเสร็จแล้วแม่งโคตรนานเลย โอเค นี่ผมก็จะมาใส่ไก่ให้เขานะ เออ นี่ แล้วก็ม้วนนะ ม้วนให้เขาไปเลยนี่ครับ ลูกค้าคนแรกของเรานะครับ โอ้เปิดมาก็เต้นว่ะเฮ้ย โอ้ย ม้วนครับ ไปครับ ม้วนครับครับ โอ้ เต้นไปแล้วครับ <laughs> เอาแล้วครับ อีกคนมาแล้วครับ เอาเดินเซมาแล้วครับ คนนี้ครับ โอ้หน้าตาก็ดีนะทำไมเดินเซแบบนี้ เดินมาจากในป่าด้วยทำร้ายผมไหมวะเนี่ย เฮ้ย เดินมาแล้ว อ่า รับอะไรดีครับคุณลูกค้า ปลอดภัยไหมเนี่ย เอาชามาขนาดใหญ่ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเช็คลูกค้าก่อนนะ เผื่อลูกค้ามีอะไรติดตัวมา เออ อาจจะเป็นผีวิญญาณก็ได้ แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินนะ ควรจะบริการให้เขาดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนขอเช็คก่อน ทำไมหัวเขามันแปลกๆนะ อืมแปลกๆไหมคนนี้ ขออนุญาตปิดเลยแล้วกันไม่ปลอดภัยว่ะ มาก็ทำการเปิดร้านสำหรับคนต่อไป คนเมื่อกี้นี้ดูไม่ปลอดภัยหัวแปลกๆอ่ะคนต่อไปครับสวัสดีครับคุณลูกค้าโอ้มาแล้วว่ะเออคนนี้มาแล้วครับสำหรับคุณลูกค้าโอเคสั่งเลยครับอาหารชิ้นหนึ่งโอเคขอเช็คก่อนครับขอเช็คก่อน เฮ้ยมีไหมอ่าไม่มีอยู่ข้างหลังดิอ้าวมีซะงั้นโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมีสองคนวะ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วแบบนี้ อืม ทำการปิดทันทีนะเออถ้าเจอแบบนี้โอ้ยเป็นไรเมาส์เมาส์หลอนนะเออนี่ปิดเลย อ่า ปิดแล้วก็รอเข้าไปครับ นี่ดูกล้องซะก่อนนะว่าเข้าไปหรือยังอ่ะเขายังยืนอยู่ นี่คนข้างหลังมาแต่ไหนไม่รู้ เออนั่นเข้าไปแล้วแล้วก็เปิดได้เลยของหลังอย่าไปสนใจมันมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นมันก็หายไปเอง โอเคเปิดแล้วร้าน มันมีคนลูกค้ามาหรือยังโอ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตกใจหมด อุ้ยตัวอะไรวะแม่งก็ตกใจหมดเลยเฮ้ย เฮ้ยแบบนี้นะครับเรามาขายของตอนดึกๆรถเอ้ยรถอะไรมาวะ อืมลูกค้ายังไม่มานะครับเงียบสงบเอ้ยมาแล้วมาแล้วครับมาคนหนึ่ง มาสิครับลูกค้า อ่าอาหารชิ้นหนึ่งโอเคเดี๋ยวดูกล้องซะก่อนนะคนนี้ดูเหมือนว่าลูกค้าคนนี้จะมาปกติครับเออเราจะได้บริการเราจะได้เงินซะแล้วนี่ นี่ครับมันไม่มีเลยเออโอเคคนนี้ปกติครับหน้าตาเหมือนคนจีนนะเนี่ย โอเคทำให้เขาแล้วครับคนนี้ แต่ว่าผมมีอะไรจะบอกครับคือว่าถ้ามันมีคนไม่ปกติใช่ไหมครับ แล้วมันจะจ่ายเงินให้เราเออเราก็ทำการบิดเงินเขาครับ เออถ้าแล้วเขาจ่ายเงินก่อนค่อยปิดนะครับเราได้เงินมาฟรีๆเลยโอ้แบบนี้ก็รวยแล้วเออสำหรับคนนี้ก็ปกติก็บริการเข้าไป ก็คือว่าเกมนี้คือว่ามันถ้าเราบริการให้แบบผีใช่ไหมมันจะมีตัวอะไรผุดขึ้นมาแบบตรงตู้เย็นอ่ะเออมันจะมีตัวเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนี่มันจะผุดขึ้นมาตรงตู้เย็นตรงนั้นนะเมื่อกี้ อืมก็รอลูกค้าไป เอาไปเอามานะครับผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าตรงนั้นมันมีแมวกำลังเลียมือตัวเองเฮ้ยลูกค้ามาแล้วว่ะลืมเห็น อืมโอเคลูกค้าเอ้ยรถแม่งเจ้ยแม่งเกมทำมาดีนะลูก แบบรถจอดให้ลูกค้าเดินข้ามถนนด้วยอืมถ้าตามมันก็แปลกนะ ถ้าตามมันก็แปลกโอเคเฮ้ยคนนี้หน้าเคร่งขรึมมาเลยว่ะเฮ้ยปลอดภัยไหมวะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนี่ครับเราต้องเช็คทุกรอบนะเผื่อลูกค้าคนไหนแบบหน้าตาปกติแล้วแบบ เดินเข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าจะ เออเป็นคนดีใช่ไหมแบบไม่มีอะไรก่อมาจริงอาจจะมีก็ได้เออสำหรับลูกค้าคนนี้ก็ปกติครับก็บริการเหมือนเดิม โอ้แม่งเอ้ยทำเสร็จแล้วแม่งโคตรนานเลยว่ะเอาไปครับคุณลูกค้าเออนี่คือของคุณอ่าเยี่ยมตรงที่ฉันชอบอ่าลูกค้าชอบนะเออลูกค้าชอบเออมีข้อเสนอว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณจะกินลูกอมของฉันหนึ่งพันอันอะไรอะไม่เอาสิเออเอาทำไมโอ้หนึ่งพันอันโอ้ไปไกลๆเลยไปไกลๆเออลูกค้านี่แปลกๆนะอืมอยู่นะไปยืนอะไรตรงนั้นโอเคก็รอลูกค้าคนต่อไปมานะมาแล้วคุณลูกค้าคนต่อไปของเราเฮ้ยทำไมไม่หน้าตาแปลกๆวะเฮ้ยน่ากลัววะเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยหืมแมงตาขาวมาเลยวะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ทำดีวะใครจะทำอาหารให้แล้วลูกค้าลูกค้าหน้าตาแบบนี้เอาเงินมาก่อนส่งเงินมาส่งเงินมาก่อนนั่นแหละเรียบร้อยปิดเลยเฮ้ยแบบนี้ฉันก็ได้เงินมาฟรีๆแล้วโอเคก็รอลูกค้าไปครับนะเป็นไงครับวิธีการบิดเงินลูกค้านะผมบิดมันผมมีเหตุผลนะเออก็คือว่ามันหน้าตาผิดปกติไงเออนั่นไงไปละโอเคนี่แหละบทลงโทษของคนแบบแบบโดนผีเข้าไงเออนี่แหละโอเคเปิดมาอืมโอเคเปิดวิทยุฟังหน่อยดิไม่มีเพลงโอเคปิดดีกว่าโอเคไปละเฮ้ยลูกค้ามาแล้วว่ะลูกค้าคนต่อไปมาเร็วใช่ไหมเลยเฮ้ยนี่ไงเอ้าทำไมหน้าตาเหมือนกับคนเมื่อกี้แค่แบบมันเป็นตาขาวไงคนเมื่อกี้เออว่ะคนนี้อืมเปิดกล้องดูก็ไม่มีอะไรโอเคคนนี้ปกตินะอาจจะโดนขโมยร่างมาไงคนก่อนนะเออคนนี้คือแบบคนปกติโอเคก็ทำอาหารให้เขาครับเอาไปเลยครับคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะครับโอเคอืมกดอืมอะไรให้บริการลูกค้าสิบคนหรือว่ามันเหลือลูกค้าที่แบบไม่ปกติอีกสิบคนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคลูกค้าก็เดินข้ามทางม้าลายไปแล้วอืมโอเคลูกค้ามาอีกคนแล้วอืมก็วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่แล้วโอเคไหนเฮ้ยทำไมแปลกๆแฮะหักคอมาแต่ไกลเลยใช่ไหมวะเนี่ยมันปลอดภัยจริงไหมว่าสองคนนี้อืมเอาเป็นว่าเอาเงินมาก่อนแล้วกันใช่เอาเงินมาก่อนอ่าเอาเงินมาเอาเงินมาเร็วเร็วอืมแล้วคุณจะได้อาหารสุดแสนจะอร่อยไป <laughs> มาเร็วเอาเงินมาเอาเงินมาสิเร็วๆเออนั่นไงได้เงินแล้วบิดดิบิดอ่าบิดแล้วโอเคเราลูกค้าไปครับผม <laughs> เอาละคนต่อไปมาเลยนะครับเอ้าซานตาคลอสถืออะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยเอาไปเอามามันก็ <laughs> หน้าตามันก็เหมือนอาบังนะ <laughs> ทุกคนดูดิเฮ้ยแล้วแม่งแต่ละคนถืออะไรมาด้านหลังวะนั่น แม่งดิ้นเดี๋ยวๆอยู่เลย เอาเป็นว่าคนนี้ผมก็จะ ปิดแล้วกัน เออ ไม่รู้เขาจะเอานั้นมาฟาดหัวผมหรือเปล่า เฮ้ยปิดแล้วปิด โอ้ยโซดาเย็น อะไรลูกค้าไม่บริการหรอก หน้าตาอาบังไปขายโรตีเลย ไปขายโรตีเลยแบบนี้ อืม ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ปิดไป อ่า ปิดแล้ว โอเค แล้วผมก็จะทำอาหารให้ลูกค้ายาวๆเลย เพราะไม่มีอะไรช็อตเด็ดๆมากเลยนะ เออ ไปทำอาหารลูกค้าต่อ มาคนลูกค้าคนต่อไปนะ คนนี้ อืม เอ้า เฮ้ย แปลกๆว่ะ เฮ้ย ข้างหลังหัวนะมันคืออะไร ผมขออนุญาตออกไปดูแป๊บนึงนะ อืม เดินไป เดินไป นี่ เฮ้ย หลังหัว อ้าว เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย น่ากลัว แบบนี้ไม่บริการรีบเข้าบ้านด่วนเลย ปิดประตู ปิดประตู ปิด ปิด เอาปิด อืม ปิดประตู โอเค ปิด ปิดเลย ไม่ ไม่ทัน ไม่อะไรทั้งสิ้น ปิด โอเค แม่งมีอะไรไม่รู้ แม่งข้างหลังหัว เฮ้ย ลูกค้าคนต่อไปมาอีกแล้ว ผมจะเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย ดูกล้องวงจร เฮ้ย มีสองตัว เฮ้ย น่ากลัวอีกแล้ว ปิดเลย เฮ้ย มาคนเดียวแต่มาสองได้ไงในกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด รุ่นไหนวะ ผมอยากมาติดอยู่สักบ้านสักตัวหน่อยสิเนี่ย ดูวิญญาณได้ด้วยเนี่ย มันมีสองคนได้ไงวะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว อีกคนนึงก็ยืนอยู่ก็ไปด้วยกันสิ ก็พากันกลับบ้าน เออ โอเค เปิดร้าน เปิดร้าน เอามาอีกแล้ว คนเมามาอีกแล้ววะ เฮ้ย มันมาบ่อยจังวะคนนี้ เอ็ม มารอบที่สองเนี่ย อืม จะมาขนาดใหญ่อีกแล้ว สั่งแต่ขนาดใหญ่นะ เฮ้ย รอบนี้เขามีเงินว่ะ รอบแบบตอนแรกๆเขาไม่มีเงินมาจ่ายเรา แต่ตอนนี้เรามีเขามีแล้ว แต่หัวเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม อืม บริการ เอ้า เฮ้ย เอ้ย เขาเดินไปไหนวะ เขาเดินมาหลัง หลังร้านทำไมวะเนี่ย มันใช่ไหมวะเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย เอามา เอา เฮ้ย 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 อ๋อ เขามาหามีด โอ้โห ก็ยืนถามก็ได้ ไม่ต้องเข้ามา เออ ไปเลย ไปเลย เฮ้ย ปิด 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 เอา ปิดไม่ได้ อีกคลิปมาแล้ว ปิดยังไงวะ เฮ้ย มึงดันประตูกูไว้มั้ยเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่เอ้ยนี่ไง ปิดแล้ว อ้าว ปิดตัวเองซะงั้น เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ ปิดได้แล้ว โอ้ กว่าจะปิดได้ เอ้า เขาไม่ซื้อเหรอ เขามาทำอะไรวะ ช่างมันเถอะ เออ ก็ยืนรอลูกค้าเรื่อยเปื่อย เฮ้ยมันรถอะไรมาเลยเฮ้ยนี่ไงตอนตีสองนี่ครับตอนตีสองก็คือว่ามันจะมีรถมาตรวจสอบนะให้เราเดินมาหลังร้านแล้วก็ห้ามหันกลับไปนะถ้าเราหันกลับไปก็คือว่า เราจะได้ไปอยู่ที่ไหนสักแห่งนี่แหละเราก็ได้ไม่ไม่ได้มาเล่นอีก มันจะฆ่าเรานั่นเองนั่นไงไปแล้วเฮ้ยมันยังไม่ไปนี่หว่าอันนี้ ก็คือว่ารอจนแบบหน้าจอจะกลับเป็นสีเหมือนเดิมอะที่แรกมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมเออ เขารอมันกลับอืมโอเคก็รอลูกค้าไปครับ อืมเหลือแปดคนแล้วว่ะจากสิบ โอเค มาอีกคนแล้วสำหรับลูกค้า ตอนไหนมันจะเจ็ดโมงเนี่ย โอเคคนนี้ก็เปิดกล้องดูอ้าวเต้นแล้วโอ้ยไปม่วนมาแต่ใส่นอครับ โอเค เต้นมาอีกแล้วคนนี้ ปิดเลย <laughs> ดูสิครับเขาไปเต้นมาแต่ไหนเนี่ย โอ้โห ไปสิออกไปเออนั่นแหละไปแล้ว เฮ้ยเปิดร้านเปิดร้าน มาว่ะรอบนี้ธุรนักธุรกิจมาแล้วว่ะเฮ้ยเขาต้องมีเงินเยอะแน่นอนโอเค มาสั่งอะไรกับผมทำไมหน้าตัวมันดำหน้ามันขาวเลยคนนี้ เฮ้ยมันใช่ไหมว่าผิวเขาคล้ำนะเปิดกล้องหน่อยสิ อืมเฮ้ยอะไรวะนี้ ตกใจหมดเลย อะไรวะ แม่งปิดเลยนักธุรกิจมาหลอกกูนี่วะ แม่งเออเกือบไปแล้วครับคุณผู้ชมถ้าผมบริการเขาเนี่ยไอตัวที่อยู่หลังตู้เย็นต้องมาจัดการผมแน่เลยเออดีละ โอเคลูกค้าคนต่อไป อืม รออีกแล้วรอไปครับ เฮ้ย ลูกค้าตัวไหนจะมาเนาะ ลูกค้า โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับลูกค้าคนนี้ว่ายังไง อืมตรวจสอบกันตรวจสอบกล้องวงจรปิด อืมอ้าวนี่ไง หัวโลนเป็นโครงกระดูกมาเลย เป็นโครงกระดูกมาเลยปิดเลยปิดเลยไม่สนใจ อืม อ้าวลูกค้าเป็นผู้โชคดีนะครับร้านเรารับบริการเป็นคนสุดท้ายแล้วครับอ๋อ ดีนะครับเนี่ยที่ลูกค้าเป็นกังฟูด้วยหัวโล้นนะ อืมหัวโล้นจังเลยเนี่ยว้าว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  เตะว้าวว้าว ว้าวเหมือนไซตามะเลยว่ะ หัวโล้นหัวโล้นว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยจ่ายเงินแล้วว่ะ ต่อยมวยเก่งเช็คกว่านะเช็คเช็ค โอ้กังฟูเนี่ย หลบดีนะหลบดี มา โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมบริการมันเดิม เสร็จแล้วครับคุณลูกค้า อ้าว เอาไปเลยครับ อืม เติมไก่หน่อยไก่ก็หมดเหมือนกันเว้ย เติมไก่ไป กด E ไปเลย มาสำหรับลูกค้าคนต่อไป คนนี้น่าจะ อืม ดูจากลักษณะแล้ว ปากเบี้ยว <laughs> ปากมันเบี้ยว อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำผิดดูนะ ผมจะลองบริการเขา เออ แบบอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ตัวที่แบบอยู่ข้างตู้เย็นอ่ะ มันจะออกมา เออ ตอนที่แบบบริการให้แบบคนผิดนะ นี่คนไม่ผิดปกติปากเบี้ยวอะ <laughs> โอเค นี่นะ ผมก็ทำให้เขาไปเลย เออ เอาต้องการ เออ อันนี้อีก โซดานะ นี่ก็บริการเขาปุ๊บ อ่า ดูนะ ข้างตู้เย็นมันจะมีอะไรผุดขึ้นมา เออ ไหน นั่นไง เป็นหลุมขึ้นมาแล้ว อ่า หัวขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าแบบเราทำผิดหลายๆรอบเนี่ย มันก็ยิ่งจะตัวขึ้นมา โตขึ้นมาเรื่อยๆ ใช่ อยู่เฉยๆครับ ก็เกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ครับตอนนี้ ท้องฟ้ามันเริ่มเป็นเออ สีฟ้าๆนะ นี่ อืม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน อืม ผมว่าจะลองออกไปดู เออ ปิด อ่า ปิด อืม แล้วก็ปิดอันนี้อีก อ่า ปิด ปิดหมดเลย ก็ออกไปดู ไหนไหน มีอะไรวะ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ เฮ้ย มันมีอะไรคนห้อย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตกใจหมด แม่งไททันนะ <laughs> ไททันวิ่งนะ เฮ้ย เข้าดีกว่าวะ ไม่ปลอดภัยวะเฮ้ย โอเคครับ ดังนั้นผมก็เลยได้ผ่านมาได้ฮะ สำหรับเหตุการณ์เมื่อกี้ ที่แบบไททันออกมาวิ่งนะ เออ แล้วมันบอกอะไรก็ไม่รู้ อ่านอ่านไปเถอะวะ กล่องรักษาความปลอดภัยในคลิปอย่างนุ่มนวลอะไรของมัน แปลไทยได้เจ๋งมาก เออ เหมือนจะแบบจะจบแล้วนะ แล้วมันบอกว่าให้ผมเออปิด เออหน้าต่างกั้นคนนี้ผมเลยปิดไป ทำตามมันสั่งอ่ะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ก็ทำตามมันไปแล้วกัน ดังนั้นก็โดนไฟครับ ไฟลุกขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ไฟไหม้ถังขยะผมครับ ไม่รู้เกิดจากอะไร ไอ้คนพูดมาเผาถังขยะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แล้วแม่งถังดับเพลิงก็ใช้ยังไงไม่รู้ เหมือนตอนนี้ไฟจะไหม้ร้านค้าผมครับ เออ สุดท้ายครับ ก็ไม่รอดครับ เออ ผมไปติดอยู่ในร้านค้า ไฟไหม้จนตุยครับ เสียดายจริงๆ น่าจะจบแล้วแหละ เออ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ใครอยากดูคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครมีอะไรจะบอกผมหรือว่าทำไงก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับ บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้